อิมเพรสชันนิสม์ ศิลปะแบบโพสต์ เกิดขึ้นทางตอนเหนือของทวีปยุโรป โดยศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศเยอรมนี อิมเพรสชันนิสม์มุ่งเน้นการแสดงอารมณ์ความรู้สึก จิตวิญญาณมากกว่ามุ่งนำเสนอความเป็นจริงทางวัตถุ สื่อผ่านการใช้สีที่รุนแรงและเกินความเป็นจริง โดยเน้นความพอใจของศิลปินเป็นหลัก ไม่ยึดถือถึงกฎเกณฑ์และธรรมเนียมใดๆ สีที่ใช้นั้นจะสื่อถึงพลังที่ถูกบีบคั้นบังคับกดดัน ที่อยู่ในความรู้สึกนึกคิดของคน เป็นการปลดปล่อยอารมณ์ผ่านสีและฝีแปรงให้ความรู้สึกรุนแรงกดดัน ผลงานชิ้นนี้สร้างขึ้นเพื่ออยากให้ทุกคนได้มองสิ่งที่สดใสและรู้สึกสบายและมีความสุขไปกับมัน